สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยพารวยมนทการพารวย มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 24 วันศุกร์ที่ 24 มิถุนายน 2565 เนาะค่ะ แอดกสิพาไปตามแนวทางลาวสตาร์ นำอาจารย์เซียนซาอุเนาะค่ะ ลาวสตาร์มื้อวานนี้ก็เข้าถือตรงๆ29เนาะค่ะลาวสตาร์ของอาจารย์เซียนซาอุ มื้อนี้เพิ่นสิได้แนวทางตัวใดเฮาก็มาไปฟังนำกันเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขเฮาก็เฮ็ดมาให้ สำหรับผู้มักเนาะค่ะ ผู้บ่มักบ่ชอบก็ เบิ่งแล้วก็อย่าว่ากันเด้อค่ะสำหรับซุ่มเพิ่นมักเบิ่งแล้วก็เก็บเอาไว้พิจารณา มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะทางช่องเฮาก็เป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยผ้ารวยมนทการผ้ารวยในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆใหม่เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ คลิปนี้เฮาก็มาไปฟังแนวทางจากอาจารย์เซียนซาอุพร้อมกันเตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมๆกันเด้อค่ะ พี่น้อง FC สวัสดีค่ะ อาจารย์เซียนซาอุ
สวัสดีจ้า FC ทุกผู้ทุกคน สบายดีกันบ่น้อ แดดก็ฮ้อนทางนี้ก็ได้ เป็นได้ทางต่างประเทศ
บอกว่า
ก็สิบ่ฮ้อนปานทางนี้ดอกเนาะบ่ทางอาหรับดอก
ฮ้อน
ทางอาหรับนี่ฮ้อนคัก
อาหรับกับไทยนี่ล่ะมันฮ้อน
FC ต่างประเทศทุกประเทศ
อาหรับกับไทยนี่ล่ะมันฮ้อนอยู่นี่
โอ้ยฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย เอาหมานกับบ่เนาะหมู่บ้านนี่เลขลาวสตาร์ก็ได้ผู้เพิ่นมักว่า ผู้เพิ่นมัก ก็สิได้กันอยู่ดอกเนาะ
เพราะว่ามัน
ก็ได้แต่ผู้เบิ่งนั่นละผู้มักนั่นละผู้เพิ่นบ่มักก็บ่ได้ละ มักก็ เล่นไปบ่มักก็ผ่าน อันนี้ให้ไปเป็นแนวทางเนาะ
มันก็ถือตรงๆเนาะ29
เป็นแนวทางก็ตรงๆก็เป็นให้ไปเป็นแนวทาง แต่ว่าเลขลาวสตาร์มื้อนี้ เอาไปเรียนเลขลาวพัฒนาได้เด้อ FC เอ้ยมื้อนี้นะ เอาไปเรียนได้ ตรงๆเด้บ่ได้บ่เล่นกลับได้สายตรงเด้เนี่ย
สายตรง
เป็นสายตรง เพราะว่าให้ตรงอย่างเดียววันต่อไปบ่กลับก็สิบอกว่ากลับนะ
ค่ะ
หรือว่า FC กลับก็โอเคมักชอบก็ ว่ากันไปผู้บ่มักกะพาน
ตัวตรง2 บาท ตัวกลับบาทหนึ่งไปยังสี่แล้วอาจารย์กันทุน
มักก็ได้ก็เล่นไปบ่ เบิ่งไว้ก็ได้แนมไว้เอามาจดเลขเรียนเฮามื้อนี้เลขแล้วตา มีอยู่ หลายสุดแน่แต่ว่าก็มีตัวมากให้เล่นอยู่ดอก เอาเลขเรียนเลขหยังเฮาก็บ่ใครพลาดดอกเลขเรียนเฮาคันบ่มักก็จับเลขเรียนไปหา ตัวมักตัวชอบหลายท่านหลายจานใส่ก็ได้ดอก ถืออยู่ดอกเลขเด่นนั่นน่ะวิ่งรูดก็ได้ ผู้มักวิ่งรูดเนาะ
ค่ะ
กดเลขเด่นเด้อ FC 925
เลขเด่น925ค่ะ
เอาเลขสองตัวบนล่างกะ52 62 72
สองตัว52 62 72ค่ะ
35 36 37
35 36 37
เอาให้มื้อนี้ให้เลขมัน6ชุดแต่ว่าให้ตัวกันสองตัวเลยเป็น8ได้ FC มื้อนี้เด้อ8นี่ ที่จะใส่หัวเพิ่นมักเลขตัวกันนี่แหละ30กับ60
ให้
ก็
ตัวกันมา30กับ60ค่ะบอกค่ะ
0กับ6คนนี้นะ อาเจียนเซียนเซวมาขนาดแต่ว่าขั้นเรียนก็สิเรียนไปกลับตัวนี้แหละ3003 6006นี่แหละ
โอ
ตัวการว่าจะไปมากกว่า
้ ค่ะ
เอาขีดเส้นก็30 60
ค่ะ
52 72นี่แหละนี่สองตัวเด้อเอาสามตัวบน สามตัวบนก็ได้สี่สุดสี่หางนี่แหละ
สามตัวบน
มีหลายสุดเนี่ยเพราะว่ากัน มันก็เลขตัวเดียวนี่แหละคันว่าหลายสุดหลาย นี่ก็ได้เลขตัวเดียวสิดอก เอา630 730 830
สามตัว630 730 830ค่ะ
072
072
ก็630กับ072หลักขีดเส้นใต้ ที่จริงแล้วมันเป็นเลข เมื่อกี้สุดได้หันได้หันนะมันเลขตัวเดียวเนาะ30เลข2สุดต้น
630กับ720นี่เนาะค่ะคือตัว
ก็เลขมันก็มีเท่านั้นมันไปใส่มันเป็นน้ำหลักร้อยสิดอก เห็นมีอยู่ 4สุดก็ได้
ค่ะ
นี่ละมื้อนี้ก็ละค่ะ ท่านก็ FC ก็ สิรูดก็นี่ละ925นี่ละ แต่ว่า25นี่ จัดเอาเลย FC ผู้มักรูดมักวิ่งเนาะ
หมู่บ้านนี่ก็เข้าหมู่บ้านนี่ก็เข้าเลขเด่นนี่เนาะ29
หลักหน่วยหลักสิบ เขาเลข7แล้วเบิร์กับเบิร์สามตัวสิออก925ก็ไม่รู้แล้วหรือว่า95ก็ไม่รู้แล้วพี่น้องเอ้ย โอเคอยู่ดิ
ค่ะ
ตัวมันบ่หลุดแล้วมื้อนี้เลขเด่นนะเบิร์ดมานำกันสาม
สุดท้ายแล้วอาจารย์ ถ่ายคลิปแล้ว
เอาสรุปสุดท้าย ขอให้ FC เฮงๆเด้อมื้อนี้เด้อเอามือเท่ากันพอกันไหม ขอให้โชคดีทุกผู้ทุกคน สุขๆมันๆกันเฮงๆมื้อนี้ละเอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ้อกัน ย้ำเลขรัฐบาลเฮาสุดท้ายโค้งสุดท้าย
ค่ะ ค่ะนี่คือแนวทางลาวสตาร์ ของอาจารย์เซียนซาอุเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2565 เนาะค่ะ เด่นของเพิ่นก็สิมี925เนาะค่ะเลขเด่น สองตัวบนล่างของเพิ่นก็สิมี52 62 72 35 36 37สำหรับตัวกันก็สิมีอยู่สองคู่สองหางเนาะค่ะแต่ว่าอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นมักเป็นพิเศษคือตัวกันว่าซั่น ก็สิมี3060เนาะค่ะ สามตัวของเพิ่นก็สิมีอยู่สี่คู่สี่หางสามตัวสิมี630 730 830 072นี่เนาะค่ะ สำหรับตัวมากตัวอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นมัก เป็นพิเศษก็คือ630กับ072นี่เนาะค่ะ FC มักกัดจังค่อยเก็บเอาไว้บ่มักกับผ่านไปทางช่องเฮาก็เป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ก็โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง ผิดถืกกับบ่ว่ากันเนาะค่ะท้ายคลิปนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนให้พี่น้อง FC เฮา โชคดีถูกหวยรวยเงิน เด้อลาวสตาร์มื้อนี้ผู้ใด FC ท่านใดซื้อก็ขอให้ถือขอให้โชคขอให้หมานสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ